สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจษคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเกมคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันนะครับพร้อมกับเหล่ากูรูยูไนเต็ดอีก2คนนะครับเอาง่ายๆว่าคลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องครับ3ทัศนะกันไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้มีเสื้อใหม่ด้วยนะครับเป็นรุ่นคอปกสวยงามทีเดียวนะครับจากกูรูยูไนเต็ดครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คู่ที่ผมเลือกมาครับไปที่เวลา 01:45 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเวเนเซียทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับโตริโนเวเนเซียเนี่ยขึ้นชั้นมามี3แต้มนะครับชนะ1แพ้4เกมล่าสุดบุกไปแพ้เอซีมิลาน0-2นะครับ3แนวรุกมาเชียสอารามูโทมัสองรีรวมไปถึงเดนนิสยอนเซนนะครับฝั่งของกระทิงหินโตริโนมี7แต้มชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลาซิโอ 1-1 อันเดียเบลอตติกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บแล้วก็ในรายของซิโมเน่ซาซ่าต้องเช็คฟิตนะครับแต่ว่า3แนวรุกทำกันได้ดีอยู่แล้วครับมาโกเปียกาโยซิปเบรคาโรอนันโดซานาเบลียนะครับผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปปี 2005 ครับโตริโนบุกถล่ม 3-0 นะครับโตริโน่เนี่ยออสตาร์ทไม่ดีฤดูกาลนี้แพ้2เกมแรกแต่ว่าหลังจากนั้น3นัดหลังสุดเก็บได้7แต้มจากการชนะ2เสมอ1ผมมองว่าเกมนี้แม้ว่ามาเยือนนะครับแต่ว่ายังดูดีกว่าเวเนเซียครับที่พอขึ้นมาลีกสูงสุดแล้วทานความกดดันไม่ไหวเกมรับรั่วนะครับเชียร์ไปที่โตริโน่นะครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มครับไปที่โตริโน่ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆเวลาหนึ่งคู่นะครับเอาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับตัวนี้เลือกมา1คู่เป็นทีมท้ายตารางหน่อยนะครับในลาลิก้าสเปนในเวลาตี 2ครับไปดูเซลตาบีโก้ครับทีมอันดับ17วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางกรานาดาทีมอันดับ18ครับเดี๋ยวคุณที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน0-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเซลตาบีโก้ในชนะ1เสมอ1แพ้3ครับล่าสุดเอาชนะเลบันเต้มา2-0เป็นชัยชนะนัดแรกในลีกของพวกเขานะครับส่วนทางกรานาดาเนี่ย ดูไม่ดีเลยครับเสมอ2แพ้3ไม่ชนะใครเกมล่าสุดแพ้เรอัลโซเซดัดมา3-2ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเซลตาบีโก้นี้เกมรับจะมีทางเนสเตอร์อาราโคครับตรงกลางเรนาโตทาเปียหน้าเป้าจะเป็นทางอายาโกอาสปาสนะครับส่วนทางกรานาดาเนี่ยข้างหลังจะมีทางซานดิเอโกอาริอัสครับตรงกลางมักซิมโกนาลองและหน้าเป้าจะเป็นทางดาวินมาคิสครับก็ต้องบอกว่าเซลตาบิโกอย่างที่บอกครับเพิ่งจะชนะนัดแรกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจได้พอสมควรแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอกับกรานาดาที่เป็นทีมที่ระดับแย่กว่าเขาด้วยซ้ำไปนะครับไม่ค่อยดีนะครับ6เกมแรกเนี่ยเก็บได้แค่3คะแนนเกมรับเนี่ยหละหลวมเสียประตูง่ายๆอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มาที่นี่สภาพตอนกลับไปไม่ค่อยดีสักครั้งครับ4ครั้งหลังสุดเนี่ยแพ้ถึง3นะครับเพราะนั้นดูแล้วเซลตาบิโก้กำลังมั่นใจครับเล่นในบ้านด้วยไม่น่าพลาดครับผมมองว่าจะเปิดบ้านเอาชนะกรานาดา3-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยก็เชิญที่นี่เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดนะครับรับรองว่ามีอะไรให้คุณได้อัปเดตกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับเจอกันที่เคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็เจอว่าเรา 3 ประสานกูรูยูไนเต็ดทุกวันเป็นประจำเลยอย่าลืมนะครับเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา 3 ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะเอาวันนี้ครับพาไปดูกันที่ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานนะครับเที่ยงคืนตรงนะอันดับ 14 เดเกอร์ฟอร์สครับพบกับอันดับ 3 AIK โซนานะครับเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยแพ้มา 5 นัดติดแล้วฟอร์มย่ำแย่มากส่วนโซนาชนะ 3 เสมอ 2 จะ 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับแถม head to head ที่เจอกับเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยโซนาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้เดเกอร์ฟอร์เลยนะครับดูตัวผู้เล่นกันเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์สวันนี้ใช้โอลิเวอร์เอโครสครับคริสตอสกราเวียสและนิโคล่าเยอร์ดิชนะครับส่วน AIK โซนาครับอเล็กซานเดอร์มิโลเซวิชเซบาสเตียนลาสันและนาบิลบาฮุยนะครับคู่นี้โซนาบุกไปบังคับชนะ 1 ประตูแฟนๆจะเสมอตัวประตูที่ 2 มาเมื่อไหร่แฟนๆยิ้มกว้างเฮกันลั่นเลยซึ่งจะนำดูแล้วเดเกอร์ฟอร์สไม่ไหวจริงๆวันนี้ไม่น่าต้านทานโซน่าไหวแม้จะเล่นในบ้านก็ตามนะครับวันนี้ 1 ประตูทีมเยือนน่าจะพอเบียดไหวพร้อม 3 คะแนนลุ้นประตูที่ 2 ซึ่งดูแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำมองไปที่ AIK โซน่าฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางการติดตามนะกูรูยูไนเต็ดแบบนี้กับ 3 ประสานกูรูยูไนเต็ดนะครับวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ